ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการสาธิตวิดีโอการแก้ไขฟังก์ชันด้วยโปรแกรม Microsoft Excel 2013 ในหัวข้อเปลี่ยนขอบเขตการอ้างอิงเซลล์ในฟังก์ชันนะคะ ค่ะ จากหน้าต่างโปรแกรมที่ท่านเห็นนะคะ จะเป็นตารางการคำนวณเงินเดือนพนักงาน ที่เราจำลองขึ้นมาในการสาธิตวิดีโอในครั้งนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการแก้ไขฟังก์ชัน เปลี่ยนขอบเขตการอ้างอิงเซลล์ในฟังก์ชันนะคะ ให้ดับเบิลคลิกที่เซลล์นะคะ จะปรากฏชื่อฟังก์ชันและเซลล์อ้างอิงนะคะ หากเราต้องการแก้ไขก็ทำการย่อตรงนี้นะคะ ย่อกรอบเซลล์นะคะที่เป็นแถบสี จาก S3 นะคะ ถึง S15 เป็น S3 ถึง S9 ค่ะ ค่ะ แล้วก็กด Enter ในแป้นพิมพ์หรือคีย์บอร์ดก็จะปรากฏค่าเงินเดือนนะคะ ยอดรวมตั้งแต่เซลล์ S3 ถึง S9 ค่ะ ค่ะสำหรับวิดีโอการสาธิตการแก้ไขฟังก์ชันด้วยโปรแกรม Microsoft Excel 2013 ในหัวข้อเปลี่ยนขอบเขตการอ้างอิงเซลล์ในฟังก์ชัน ก็ขอจบการนำเสนอการสาธิตเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ